คณะกรรมการจัดงานและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กระผมในนามของคณะกรรมการจัดงาน รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและสารสนเทศ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เด่นพงษ์สุดภักดีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการแนะแนวสัญจรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งปีนี้เป็นปีที่หก ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดการแนะแนวสัญจรขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยใช้โรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาประจำจังหวัด ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดละ หนึ่งถึงสอง แห่ง ซึ่งในปีที่ผ่านมามีนักเรียนเข้าร่วมโครงการประมาณ สามหมื่น คน สำหรับรูปแบบการจัดงานมีดังนี้ หนึ่ง จัดบูธนิทรรศการแนะนำคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยเครือข่าย สอง การบรรยายนโยบายการรับบุคคลเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก